ครับก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้เขารับชมทางช่องฟูเฟื่องนำโชคนะครับเนาะเมื่อนี้ก็สิพาพี่น้องเฮามาที่วัดป่าศรีไชยวาน วัดป่ามงคลศรีไชยวาน ซึ่งมาติดตามองค์ อ่าที่เพิ่นปั้นปู่ศรีสุโธไว้เนาะครับเนาะ บาดนี้ก็ เมื่อวางช่วงสงกรานต์ผมมาบ่ทันได้แล้วอยู่ครับ มาบาดนี้แล้วแล้วพี่ครับตั้งตะงานเนี่ย เอ่อได้มาเบิ่ง ตั้งแต่งานได้ความงาม โอ้คัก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 พี่น้อง โอ้งามอยู่ดิพี่น้อง งามแฮงงามแฮง เป็นองค์ปู่ศรีสุโธเนาะครับเนาะ อ่า สาธุสาธุสาธุเด้อปู่เอ้ย กายวาจากิตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ซึ่งเป็นคาถาบูชา ปู่ศรีสุโธเฮานะครับเนาะ ที่เราเห็นอยู่หั่นก็ก็คือกระดุมเกษมชัยกับมาพร้อมก็ไปเด้อครับเด้อหนุ่มเกษมชัยใจเกินร้อย ว่าพาชวนกันมาเบิ่งความคืบหน้า ว่าสิแล้วยังว่าครับช่วงสงกรานต์มายังบ่ได้แล้วอยู่ครับก็ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ มาบาดนี้ก็เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วงามครับจากสร้างทางกาฬสินธุ์หมดแล้วครับ อ่า อันนี้ก็เป็นสิงโตคู่เก่าแล้วครับพี่น้อง อ่าที่คือยังเคยเห็นอยู่ซื้อเที่ยว มาเที่ยวใดก็อดไทยพี่น้องเบิ่งมาได้ด้วยความงาม ด้วยความปราณีตของผู้ปั้นผู้หล่อเนาะครับเนาะ เออทางพุ่นก็เป็น อ่า องค์พระสังฆจายพระ อันนี้หลายอันหลายแนวโอ้นทั้งพระศิวลี โอ้งามหลายพี่น้องเย็น เย็นสำบายครับโอ้ แม่นหมากเอียงนั่นพี่น้องเอ้ย โอ้หน่วยบักใหญ่ จักหมากเอียงบุขน้อยกับบ่ฮู้จักพี่น้อง พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งข้างในจักหน่อย ทบทวนความจำของพี่ของน้องโอ้นั่นครับอยู่หม้องหันงวดก้อนนี่ ฟูเฟื่องมาก็มาได้ เลขอยู่หั่นล่ะครับสองสี่ แม่นสองสี่หรือสิบสี่เด้อครับมันก็ตะดนเติบแล้วเนาะครับเนาะ วัดมงคลศรีไชยวานนี่ครับ ก็เคยมาทำพิธีบวงสรวงอยู่นี่ก็ สองเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ อ่า โต๊ะ บวงสรวงเขาก็สิตั้งอยู่นี่ โอ้ เนี่ยพอมังกรนอนละบาดนี่ นอนหลับสำบาย อ้าวครับสิพาพี่น้องไปเบิ่งหม่อง ผู้ขาเห็นแนวทางตะกี้บอกพี่บอกน้องเฮา สองสี่เนาะครับเนาะ งวดนี้สิเห็นบ่ สาธุสาธุสาธุเด้อคุณครูบาอาจารย์ คุณพระพุทธพระสงฆ์พระธรรม มื้อนี้ลูกหลานมาเที่ยวเล่นเที่ยวโซมมางาน ชาวพนกิจเนี่ยไอ้หนุ่ยหรือว่า คุณพี่พิชัยชัยวาน ก็เลยมาส่องมาเบิง หาปูให้โศกให้ไส้ให้โศกให้ลาภพี่น้องนี่ครับ แตะกอนฟูเฟืองเห็นอยู่นี่เนาะครับเนาะ เป็นสองสี่ เออ งวดนี้บ่ให้โศกลูกโศกหลานนี่บ่ ผู้อยู่ทางบ้านก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อครับเด้อ องค์อันนี้เขาเอิ้นว่าหลวงพ่อนาคนะครับเนาะ พุทธนิมิต หลวงปู่นาคพุทธนิมิต นี่แหละครับฟูเฟืองก็เห็นอย่างนี้แหละครับตั้งหมดก่อนตะมาพุ่น เอาครับออกไปเบิ่งปู่ศรีสุโธให้อีกจักรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับพาพี่น้องกลับออกมาข้างนอกอีกเนาะครับเนาะแต่อยู่ทางเขานี่ครับ พญาสิงโต พญาราชสีห์ คู่หนึ่งครับอยู่ทางเขาอยู่เฮี้ยงกันกับปู่ศรีสุโธเฮานะครับเนาะ สาธุเด้อพ่อปู่เอ้ยหากลูกหลานมีโชคมีบารมี ก็ขอให้ลูกหลานมีโชคมีชัยไปน้ำกันไปตลอดถึง พี่น้อง ไทเฮือนไทซ่านไทบาทไทซองเฮาสุขูสุคน ผู้เป็นลูกเป็นหลานของปู่ศรีสุโธเฮาเนาะครับเนาะ พูนครับยาวอาดลาด ความสูงนี่สินา ที่เป็นไปได้ก็คืออยู่ประมาณจักหกเมตรครับ ความสูง ความยาวนี่จังได้ก็ต้องยี่สิบเมตรขึ้นครับ ได้บ่เกษมใส่ความยาวสิได้พอยี่สิบเมตรบ่ อ่าความยาวก็ประมาณยี่สิบเมตรเนาะครับเนาะสูงประมาณหกเมตร พอดีงามๆหูงามๆตาละพี่น้อง เออให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง ชื่นชมบารมีของปู่ศรีสุโธเฮาเนาะครับเนาะ อ้าว ชื่นชมบารมีสุผู้สุคนละซ้ำนี่กะ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันเต็มอิ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต่างคนต่างขอพรไปนำกันนะครับเด้อผมก็สิขอพรให้พี่ให้น้องเฮาสุผู้สุคน จงโชคดีมีชัยลำลำรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันอย่าเก็บอย่าไข้อย่าจนเนาะครับเนาะขอให้ทุกคนลำลำรวยๆไปนำกันตามๆกันครับ ก็ขอให้พี่น้องเฮาจงโชคดีสุผู้สุคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ